สวัสดีครับพบกับผมนะครับช่างโรจน์ ปราจีนนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเสียงนะครับ ซุปเปอร์คัพเดิมๆนะครับ ล้อเหล็ก ยางใหญ่ยางเดิมสภาพเดิมมีกระจกนะครับ ตัวนี้ ใส่แคมตัวหนึ่ง remap นะครับมีท่อผ่าหมกไปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ ก็เสียงเดิมๆครับนิ่มๆเหมือนท่อ ลูกเดิมนะครับใส่แคมตัวเดียว เปิดรอบไว้ 10,400 รอบ นะครับกำลังพอดีครับไม่เยอะเกินไปครับ ถ้าเยอะเกินไปมันจะ อื้อนะครับรอบมันไม่ถึงนะครับสำหรับคนที่น้องๆที่จะมา remap นะครับรอบ 14,000 เนี่ยกำลังพอดีนะครับ ไม่เยอะเกินไปรถกำลังไปได้ครับ ไต่ไปไม่ถึงเลยนะครับ 14,000 รอบนี่เกือบสุดครับวาล์วเกือบขาดครับผม ปิงวามันร้องก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูหน้าไมค์กับ GPS นะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ไปกัน
เอาใหม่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  โอ้โหพี่หนึ่งรอบแรกลืมเปิด GPS เหรอ ไม่ได้รอบแรกไม่ได้นี่ผมเลยลองรอบสองไปเปิด GPS เนี่ยได้
120เลยเหรอ โอ้ยเชี่ย
หน้าไมค์120กว่าแต่ GPS 120มันหนักยางพี่ไม่ใช่หรอก
นะ หนักยาง